สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่ที่ ศาลพ่อปู่เจ้ายี่กอฮงนะครับ ที่พลับพลาไชยครับสน.พลับพลาไชยกรุงเทพมหานครนะครับ อยู่บริเวณชั้นสี่ครับ นะวันนี้ก็มีโอกาสได้ มานะที่นี่นะครับ ศาลพ่อปู่เจ้ายี่กอฮงนะครับ อยู่ที่นะบริเวณชั้นสี่ของสน.พลับพลาไชยนะ ก็จะอยู่บนบนสน.เลยครับชั้นสี่ที่สน.เขาก็มีหลายชั้นนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นที่สักการะของ หลายท่านนะฮะไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนจีน นะฮะคนต่างชาตินะฮะ อันนี้คือด้านในนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพาไปชมนะครับ นี่คือบริเวณด้านในนะครับด้านในศาล ของพ่อปู่เจ้ายี่กอฮงนะ ก็จะมีทั้งคนไทยและคน ต่างประเทศนะครับมา วันนี้เราก็ มีโอกาสแวะมานะครับ ก็จะมีชุดเครื่องไหว้นะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนจีนนะมา
先放上去吗？嗯。啊，你拜拜呢？啊，
เดี๋ยวเราไปชมบริเวณด้านนอกกันนะครับ นะที่สน.พลับพลาไชยนะครับ นะ มีมีชุดเครื่องไหว้ให้บริการนะครับ อยู่บริเวณนี้นะ นะอันนี้ก็เป็นชุดเครื่องไหว้เหมือนกันนะ แบบนี้เราก็มานะอยู่ที่นี่กันนะครับ กับคุณปู่ศักดิ์ชัยนะฮะ ทายาท ก็จะเป็นชุดนี้ครับชุดไหว้นะฮะ มีให้บริการ นะครับ ข้างๆก็จะเป็นติดภาพกิจกรรมนะครับ ที่มาแล้วก็มีรูปปู่เจ้ายี่กอฮงอยู่นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นวัตถุมงคลครับตรงนี้ วัตถุมงคล ใครสะดวกเข้ามาก็ นะฮะมาได้เลยครับที่สน.พลับพลาไชยนะครับ นะ ให้ดูรอบๆ นะแวะเข้ามาสักการะกันครับ